นิสัยคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ ครูดาว Love and Light มาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนสามารถดูได้นะคะ การแบ่งวันที่ราศีครูแบ่งแบบตะวันตกค่ะ สามารถที่จะดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือเลือกเอาที่ตรงกับตัวท่านเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งวันที่แบบไทยหรือว่าตะวันตกก็ตามแต่ เพราะว่านี่คือคลิปการอ่านไพ่โดยทั่วไป เราไม่ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรัก ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วขอเลื่อนผ่านไปไม่ต้องดูนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็น mindset ที่มันไม่ดีค่ะ ครูจะเปิดไพ่ในส่วนของคนมีคู่ก่อน แล้วก็ตามมาด้วยของคนโสดนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ ครูจะเปิดในฝั่งของคุณและคนรักของคุณ ทั้งสองฝั่งสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยเรื่องราวทั้งสองฝั่งนะคะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ ดูไพ่ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคนเรายังมีวันเดือนปีเกิดเป็นของตัวเอง มีดวงดาวที่โคจรบนท้องฟ้าณปัจจุบันนี้ทำมุมกับดวงดาวในวันกำเนิดของเราด้วยดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ มาดูกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่10ใบค่ะ มาดูสถานการณ์ฝั่งคนรักของคุณกันบ้างว่าเขาจะมีแนวโน้มสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ก็ไพ่10ใบนะคะ ขอไพ่สรุป3ใบนะคะไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ The Lovers นะคะ 5 ไม้เท้า 7 เหรียญ ว้าว The Emperor นะคะ ว้าว The World ก็มานะคะ ราชาถือเหรียญ 9 ไม้เท้า ราชาถือถ้วย 3 ถ้วยและ 8 ดาบนะคะ ไพ่ตัวตนคนรักของคุณได้เป็นไพ่4เหรียญโอ้โห ว้าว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  The Empress นะคะ5เหรียญ10ดาบ2ดาบนะคะ9เหรียญ The Magician 6เหรียญ เด็กถือถ้วยและ The Temperance ก็มีความใกล้เคียงกันกับราศีตุลอยู่บ้างนะคะในราศีพิจิกนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณได้ The Lovers คือเป็นสถานการณ์ที่ เอาละมีช้อยมีทางเลือกเข้ามานะคะก็ บางคู่บางคน ก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะนะคะมีการเดินทางไปต่างถิ่นแดนไกลชักชวนกันไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะคะมีการท่องเที่ยว เปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ เนี่ยเป็น The World เป็น The Emperor แล้วก็กรณีของบางคู่บางคนที่มีรักต่างวัยละกันหรือรักกับคนต่างชาติต่างศาสนาก็ อาจจะมีแนวโน้มที่เรียกได้ว่า เป็นลักษณะของพ่อแง่แม่งอนมีอีโก้ทิฐิสูงอยู่พอสมควรเพราะว่า มีบ้าไพ่นะคะ ห้าไม้เท้าเป็นลักษณะของการทะเลาะกันแง่งอนกันนะคะงอนกันไปงอนกันมาซึ่งตรงนี้ครูมองดูว่า สามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะคะเพียงแต่ว่าลดทิฐิลดอีโก้ลงมาเท่านั้นเองเพราะว่า The Emperor จะเป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้นำสูง ต่อให้เขาผิดเขาก็ไม่ผิดนะคะต่อให้จับได้คาหนังคาเขายืนยันเหตุและผลอะไรเขาก็ไม่ผิด ไม่ผิดคือไม่ผิด <laughs> ต่อให้ผิดก็คือไม่ผิดนะคะอย่ายัดเยียดความผิดให้กับเขาอะไรเช่นนี้ซึ่ง นะเขานั้นอาจจะเป็นคุณและคนรักของคุณก็ได้สลับเรื่องราวสลับกันก็ได้แต่ว่าในสถานการณ์ตรงนี้ครูต้องยกให้ว่า ตัวคุณเป็นตัว อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คือคุณไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวายยุ่งยาก ชอบอะไรที่มันรวดเร็วเข้าใจได้ง่ายจบง่ายๆได้ไหมอย่าเซ้าซี้อย่ากวนใจอย่าทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องเป็นคนที่จะต้องจัดการเคลียร์ทั้งที่คุณมองดูว่า คนที่จะเคลียร์มันก็ต้องเป็นคนรักของคุณด้วยไม่ใช่คุณจะต้องเป็นคนที่ จะต้องมาแบกรับความรู้สึกหรือว่าแบกรับเหมือนภาระ ว่าเอ้าเป็นคุณเหรอที่จะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งที่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ก็ทั้งคู่เป็นคนที่สร้างประเด็นขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือความรับผิดชอบนะคะ The Emperor กับราชาถือเหรียญเนี่ยและตรงนี้ก็สุดท้ายก็ต้องให้อภัยกันอยู่ดีนะคะเพราะว่าอะไรเพราะ รักเขา รักเขาเพราะว่าเขาทำให้ใจฟูมากนะคะซึ่งหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เอาละครูบอกได้อย่างเดียวว่าจะเป็นลักษณะของการแง่งอนกันนะคะอาจจะไม่ได้พูดได้คุยอะไรกันเยอะแยะมากมายถามคำตอบคำนะคะ ก็เรียกได้ว่าวางฟอร์มกันThe Emperor จะเป็นอะไรที่วางฟอร์มนะคะแต่ว่าก็หวังผลเช่นเดียวกันกับการเงียบของคุณ เพราะว่าคุณคิดว่าการเงียบของคุณอาจจะทำให้เขาอะกลับมาติดต่อพูดคุย ก็ต้องบอกว่าการพูดน้อยแต่ต่อยหนักก็จะมีผลเช่นเดียวกันก็เหมือนกับลักษณะของการเล่นเกมอย่างหนึ่งเนาะก็เอาเป็นว่าคุณเป็นคนที่หวังผลของการเงียบของคุณละกัน เพราะคุณคิดว่าการเงียบของคุณจะทำให้เขาว้าวุ่นจิตใจและสุดท้าย ใครเป็นคนชนะคุณก็จะเป็นคนชนะในเกมนี้นั่นเองเพียงแต่ว่า คุณอาจจะเป็นลักษณะของ การเงียบซึ่งบางคู่ก็อาจจะมีลักษณะของการไม่พูดไม่คุยกันเลยบล็อกกันไปทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ้าวทักมาเหรอไม่รู้ปิดโทรศัพท์อยู่หรือหลับอยู่อะไรทำนองแบบนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งสำหรับครูมองในลักษณะแบบนี้ก็เป็นเพียงแค่ว่า นะสุดท้ายแล้วก็ ต้องกลับมาพูดมาคุยแค่อยากเอาชนะกันนั่นเองเท่านั้นแหละนะคะ เอาล่ะคนรักของคุณเป็นยังไงสถานการณ์คนรักของคุณได้ไพ่ตัวตนเป็นไพ่สี่ถ้วยเขาก็ไม่โอเคนะ เขาก็เอาแต่ใจตัวเองตัวแม่ตัวพ่อเลยนะที่รักของครูซึ่งเขาเป็น The Empress เขาเป็น The Empress เขาจะทำเป็น เหมือนกับคนที่มีเหตุมีผลเปิดใจใจกว้างนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายก็คืออะไร ก็โลกหรือว่าจักรวาลหมุนรอบตัวเขาอะไรประมาณแบบนั้นซึ่ง คุณมีอะไรคุณมี The Emperor เขามี The Empress ก็มีความเป็นคู่กันสูงก็เป็นลักษณะของความ นะพ่อแง่แม่งอนกันเท่านั้นเองและประเด็นก็คือว่าการที่เขางอนเขางอนแรงนะเขาเองก็เหมือนกับคุณเขามี2ดาบคุณมีอะไรคุณมี8ดาบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ เขาไม่ได้ผิดแต่อย่าทำให้เขารู้สึกผิด เพราะเขาจะไม่รู้สึกโอเคเลยอย่าพูดอะไรที่ทิ่มแทงจิตใจของเขาถึงแม้ว่าคำเดียวนะคะแล้วมันแทงหัวใจดำเขาจึงก็ไม่ได้นะที่รักของครูเพราะว่าอะไร มันเหมือนกับว่าเขาถูกทำร้ายเขาเป็นผู้บอบบางเขาเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อของการใช้คำพูดคำจาของคุณซึ่งอะไรเขาวางแผนมาไว้แล้วเพราะว่า The Empress มาอยู่คู่กันกับ The Magician เขาเป็นนักวางแผนที่รักของครูเขาจะเล่นสงครามจิตวิทยากับคุณทำตัวเป็นเหยื่อกับคุณซึ่ง เขาสามารถที่จะคงอารมณ์จิตใจของเขา balance อารมณ์จิตใจของเขาเขารู้วิธีของการ เหมือนเขารู้จักคุณ คุณอ้าปากเขาก็รู้แล้วว่าคุณจะพูดอะไรทำนองแบบนั้นซึ่ง คุณก็ต้องเตรียมตัวนะคะว่า นะไก่เห็นตีนงูเห็นนมไก่ที่รักของครู ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ลึกๆข้างในใจของเขาอะนะคะ เขาบอบบางเขาก็เป็นเหยื่ออยู่ดีแหละเป็นเหยื่ออะไรเป็นเหยื่อทางด้านอารมณ์และความคิดของเขา ซึ่งอะไรก็เขาไม่ไปไหนเขาจดจ่ออยู่กับเรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆที่มันผิดพลาดไปแล้ว ซึ่งคุณจะไม่สามารถที่จะดึงเขาออกมาได้จากความคิดของเขาเอง เอาตรงๆก็คือเขาได้ ทำร้ายตัวของเขาเองด้วยความคิดของเขาเอง เพราะเขาจะไม่ลุกไปไหนทั้งๆที่มันผ่านไปแล้ว มันผ่านไปแล้วมันจะต้องเป็นประเด็นใหม่เป็นเรื่องใหม่แต่เขาก็ไม่ยอมผ่าน ตัวเขานั่นแหละค่ะซึ่งเรื่องราวทั้งสองฝั่งมันสามารถที่จะสลับกันได้ด้วยซึ่ง ครูเห็นแล้วว่าคุณมีอีโก้สูงแต่เขาก็นั่นแหละ เขาก็โลกหมุนรอบตัวเขาจักรวาลหมุนรอบตัวเขาซึ่ง สุดท้ายแล้วเขาก็ทำตัวเป็นเหยื่อนะที่รักของคุณของครูซึ่งเขารอจังหวะรอเวลาอยู่ที่จะ เคลียร์จิตใจของเขา นะแล้วก็ จะมาทำนองด้วยว่า คุณจะให้โอกาสเขาไหมจะได้แก้ตัวไหมหรือรอจังหวะรอเวลาที่จะได้ คือบางครั้งบางทีเขาก็มองดูว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าด้วยความที่เขาทำตัวเป็นเหยื่อนั่นเองซึ่งประเด็นตรงนี้แค่คุณง้อเขานิดๆหน่อยๆแค่คุณยอมเขา นิดเดียวเขาก็ยอมแล้ว ยอมตั้งแต่หน้าประตูแล้วซึ่ง ครูมองเลยว่าทั้งสองฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่า คุณต้องใช้คำว่ายังไงดี คือ เป็น กูจะสรรหาใช้คำที่เหมาะสมยังไงดีนะ เอาเป็นว่านั่นแหละพ่อแง่แม่งอนเอาคำนี้ละกันไม่อยากใช้คำที่มันนะซับซ้อนมากมายนะคะ ไพ่สรุปเป็น เด็กถือดาบเนี่ยในใจที่ครูอยากจะพูดออกมาแต่ครูไม่กล้าพูด ก็พูดออกมาเลยดีกว่าว่านะทำตัวเป็นเด็กกันไปได้ เล่นเกมอะไรกันอยู่ อย่ามัวแต่เล่นเกมนะคะมันไม่ใช่เวลาเลยเพราะว่าอะไร สิ่งที่คุณนะคะ สิ่งที่คุณกำลังเล่นเกมมันจะปล่อยเวลาไปสิ้นเปลืองไปเปล่าๆกับการ เล่นเกมสงครามประสาทสงครามจิตวิทยากันเนี่ย The Magician วางแผนอะไรกันอย่าเยอะ เอาสั้นๆเอาชัดเจนและ มันก็จะไปต่อกันได้นั่นเองเพียงแต่ว่าความยุ่งยากมันอยู่ที่อีโก้ นะคือเอาง่ายๆก็คือที่ทิฏฐิ วางฟอร์มกันเยอะวางฟอร์มกันสูงไปนั่นเองนะคะ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใครจะลงมือง้อใครก่อน ใครจะเป็นคนที่โดดออกมารับความผิดรับความชอบเท่านั้นเองจริงๆแล้วคุณมองดูว่า พอได้คืนดีกันแล้วนะมันมีไพ่ที่ครูเห็นว่าการคืนดีกันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ สิ่งที่ครูเห็นก็คืออะไร สุดท้ายแล้ว ไปพักผ่อนไปกินข้าวด้วยกันไปหนุงหนิงกันต่อแค่นี้เองครูหลงได้บอกว่าอย่าเยอะเลยนะคะอย่าเยอะเพราะสุดท้ายแล้วมันเสียเวลามันสิ้นเปลืองกับการงอนกันนะคะ เอาล่ะมาดูกันค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ ว้าวเห็นไหมเนี่ยจักรวาลอย่าบอกอะไร เนี่ยนะ ดูสิ ให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เห็นการรอคอยการติดต่อการสื่อสารไหม เห็นไหมคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีไพ่เดอะแฮนด์แลนด์อยู่ด้วยก็คือการติดต่อสื่อสารนั่นเอง กูบอกแล้วง้อกันเถอะคุยกันเถอะ นะคะอย่าปล่อยเวลาเลยให้มันเสียเปล่า นะคะเพราะว่าอะไร คือฝนมันตกอ่ะ คุณควบคุมมันไม่ได้แต่คุณสามารถที่จะอะไร ควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึกของตัวของคุณเองได้ อยู่ที่มุมมองอยู่ที่ทัศนคติของตัวคุณเลย ที่คุณจะมองเห็นว่าในขณะที่มันมีประเด็นมันเป็นมีปัญหาในความรักความสัมพันธ์เนี่ยสิ่งที่ มันจะหลุดพ้นจากจุดตรงนี้เป็นได้ก็เพียงแค่ว่าคุณแค่อะไร พลิกมุมกลับมุมกลับด้านในทางด้านความคิดของคุณเองกลับด้านใหม่ที่รักของครูอย่าคือถ้าจะให้มันมีการเปลี่ยนแปลงและคุณคิดแบบเดิมทำแบบเดิม พูดเหมือนเดิมมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ได้รับผลลัพธ์แบบเดิมๆนั้นพลิกใหม่ เปลี่ยนมุมมองใหม่และ เดี๋ยวนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการได้กลับมา สวีทหวานแหววด้วยกันเหมือนเดิมนะคะเอาล่ะก่อนที่จะไปของคนโสดครูอยากจะฝากช่องใหม่ของครูนิดนึงนะคะ ช่องใหม่ของครูในทางด้าน TikTok นะคะก็คือช่องสร้อยแสงดาว YouTube ด้วยและเพจ Facebook ของครูด้วยฝากไปติดตามกันด้วยเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อสร้อยแสงดาวก็คือตัวครูนั่นแหละค่ะแต่เป็นอีกมุมหนึ่งที่ครูอยากให้ได้ไปเห็นให้ได้ไปติดตามกันเป็นเรื่องราวของการ แต่งชุดไทยในสไตล์ของสร้อยแสงดาวแล้วเป็น ข้อคิดคำคม สาระความรู้โดยทั่วไปการท่องเที่ยวรีวิวทำอาหารอะไรต่างๆก็ลองไปติดตามดูอีกช่องทางหนึ่งของครูที่เป็น เป็นอีกด้านหนึ่งของครูและจริงๆแล้วจะมีช่องที่เกี่ยวข้องในเรื่องราวของความรู้ทางด้านโหราศาสตร์ด้วยประกอบกับ ทางด้านจิตวิทยานิดนึงแต่ยังเปิดทิ้งไว้แต่ยังไม่ได้ลงข้อมูลอะไรและก็ฝากเพจ Facebook ของครูดาว Love and Light ด้วยจะเป็นเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ที่ครูจะค่อยๆทยอยนำมาให้ความรู้กันในเพจของครูนะคะเอาล่ะมาดูเรื่องราวความสัมพันธ์ของคนโสด3โสดกันดีกว่าว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร นะคะก็คือโสดแบบมีคนคุยนะคะ แอบรักแอบชอบโสดแบบไม่มีใครและโสดแบบเรารักเก่ารักเดิมจะเป็นอย่างไรมาดูโสดแรกกันก่อนเลยนะคะก็คือ โสดแบบมีคนคุยจะสามารถอัปเดตความสัมพันธ์ขยับ นะเลื่อนระดับความสัมพันธ์ไปได้ไหมนะคะ ขอไพ่5ใบนะคะ ในไพ่ตัวตนเป็นราชินีถือเหรียญ1ไม้เท้า8ไม้เท้าว้าว2ถ้วยและก็ ราชาถือดาบนะคะ ไพ่ตัวตนเป็นไพ่ ราชินีถือเหรียญมาพร้อมกับ2ถ้วยนะคะ ไปได้เลย ขยับความสัมพันธ์มาได้นิดนึง แต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยเป็นการเริ่มต้นที่ เรียกว่าการลงทุนครั้งนี้จะได้ผลกำไรตอบแทนกลับคืนมาอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่า ก่อนที่จะลงทุนนะคะ ศึกษา เรียนรู้ จากประสบการณ์ของตัวคุณเองที่ผ่านมาและผู้คนรอบข้าง นะคะที่จะนำมาประเมิน ใน ลักษณะของ การเข้าหาการอัปเดตความสัมพันธ์ของคุณเลื่อนระดับขึ้นไปซึ่ง นี่ พูดน้อยต่อยหนัก การคิดการวางแผนมาอย่างรอบคอบแล้วที่สำคัญอาจจะต้องนะคะมีในลักษณะของการที่ ต้องวางมาดของความเป็นคนที่ ซีเรียสนะจริงจังนะเขาอาจจะกำลังต้องการคนที่ไม่ได้เข้ามาในความสัมพันธ์แบบเล่นๆนะ เป็นลักษณะของการ ไปพูดไปคุยเป็นลักษณะที่ไม่เชิงว่าแบบ เอ้ยจะตกลงความสัมพันธ์อย่างนั้นอย่างนั้นเป๊ะๆมันไม่ใช่แต่เป็นลักษณะของว่าการแสดงให้เขาอะได้รู้สึกให้ได้ว่าคุณ จริงจังกับเขาคุณชอบเขาจริงๆนะอารมณ์ประมาณแบบนั้น นะคะคือชัดเจนอะชัดเจนต้องชัดเจนนะคะ เอาละมาดูในเรื่องราวของคนโสดแบบ ไม่มีใครแต่อยากจะรู้ว่าจะมีใครเข้ามาไหมนะนะคะ ขอไพ่5ใบนะคะ ไพ่ตัวตนได้เป็นไพ่3ไม้เท้า10ไม้เท้า1ดาบแฮงแมนนะคะ และ8เหรียญ ยังไม่มีใครเข้ามานะช่วงเวลานี้ก็มีเข้ามาแล้วออกไปอารมณ์ประมาณแบบนั้นมากกว่า ส่วนมากแล้วก็จะเป็น สิ่งที่คุณเห็นแล้วว่า ยังไม่อยากเอา ตัวเองไปผูกมัดไว้กับใครนะเพราะว่าส่วนตัวของคุณเองแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายจะเป็นความรับผิดชอบในเรื่องทางด้าน การงานการเงินสุขภาพ ครอบครัวของตัวของคุณเองซึ่งคุณมองไปที่อนาคตเป้าหมายในชีวิตของคุณให้มันมีความมั่นคงซึ่งใช้เวลากับการทุ่มเทในเรื่องการเรื่องงานสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวของคุณเองไปจะดีกว่าฉะนั้นยังไม่มีใครที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ณตอนนี้เวลานี้กับคุณนะคะ มาดูกันค่ะว่าโสดแบบรอรักเก่ารักเดิมกลับคืนมาจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอไพ่5ใบ ในช่วงเวลานี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ว้าวไพ่ตัวตนของคุณได้เป็นไพ่10ถ้วยราชาถือถ้วย The World นะคะ ว้าว8เหรียญและ The Fool นะคะในกรณีของคนที่อยู่ห่างไกลกันอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลกันก็ต้องบอกเลยว่าก็จะนะคะ เป็นลักษณะของการที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันที่จะ ให้กำลังใจ นะเป็นช่วงเวลาของการเติมกำลังใจนะคะเป็นช่วงเวลาที่มันเต็มไปด้วยพื้นที่ของความสบายใจนะคะเป็นพื้นที่ที่คอย support ให้กำลังใจใน ยามเหนื่อยล้าของกันและกันแล้วก็ปลดปล่อยในเรื่องราวของ ความคาดหวังในความสัมพันธ์เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีการที่จะเป็นอะไรที่ คือเป็นลักษณะของการพูดคุยกันติดต่อคุยกันแต่อย่าไปคาดหวังที่จะได้กลับมาคืนดีเป็น แฟนเป็นคนรักกันแบบ เหมือนเดิมเช่นดังเดิมมันไม่ใช่แต่เป็นลักษณะของการปล่อยให้ความรู้สึกที่เป็นความหวังดีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะอย่าไปคาดหวังสิ่งใดปล่อยให้มันลื่นไหลไปเรื่อยๆเพราะว่า สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านี้ที่คุณปล่อยให้มันสบายสบายถูกใจก็คบกันไปนะเป็นเพื่อนเป็น กัลยาณมิตรอย่าไปตัดสินว่าจะต้องมีเงื่อนไขอย่างนั้นอย่างนี้อย่าเพิ่งเพราะว่าผลลัพธ์ที่ดีมันก็คือ สิ่งดีๆที่มีความรู้สึกดีและจะตอบแทนกลับคืนมาให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็น เหมือนแบบโชคดีจังเลยที่เราได้กลับมาพูดกลับมาคุยกลับมา support ให้กำลังใจกันและกันเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะเพราะว่าไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่10ถ้วยซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเป็นลักษณะของ การเติมพลังสิ่งที่ดีๆให้แก่กันและกันซึ่ง มันเหมือนกับการที่คุณปลูกอะไรก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับคืนมาฉะนั้น เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปแล้วก็ดีไม่ดีก็จะเป็นลักษณะของการได้กลับมาคืนดีกันในอนาคตข้างหน้าแบบ ไม่คาดคิดอะนะคะแล้วก็ปล่อยให้พลังงานมันลื่นไหลไปเรื่อยๆนะคะเอาลืม มันจะลืมไพ่สรุปละมาดูไพ่สรุปกันดีกว่านะคะทั้ง3โสดเนาะ ไพ่สรุป ว่านะคะ7เหรียญ3เหรียญและ5ไม้เท้าซึ่ง นะคะ ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เป็น ทั้ง3โสดนะคะครูต้องว่าอาศัยในเรื่องราวของการ นิ่งได้ทนได้อดได้แล้วก็จะดีได้เพราะว่า มันเป็นสถานการณ์ที่อาจจะ ถ้าคุณมีความคาดหวังสูงนะคะ แล้วมันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะต้องจัดการกับปัญหาชีวิตของคุณหลายๆด้านพร้อมกันเนี่ย นะครูต้องมองดูว่า เรื่องราวของทางด้านอารมณ์ทางด้านความรักเนี่ย ก็ต้องแยกไปไว้อีกมุมหนึ่งอยู่ในมุมนั้นที่รอวันที่จะ มีจังหวะโอกาสดีๆที่จะสร้างสรรค์มันขึ้นมาที่ ต้องเรียกได้ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันเพราะว่าถ้าหากมีความเร่งรีบมันก็จะเหมือนการที่เขาเรียกเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมเคยได้ยินไหม ตัวเองยังเอาตัวเองไม่รอดเลยแล้วก็จะไปแบบนู่นนี่นั่นกับคนนั้นคนนี้ซึ่งจัดการกับตัวเองก่อนเคลียร์กับตัวเองก่อนว่าจะเอาอย่างไรในชีวิต จะทำยังไงพัฒนาตัวเองกับชีวิตในช่วงเวลานี้เป็นยังไงเหมือนไพ่7เหรียญเนี่ยนะคะที่จะไปนะคะพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นมาเป็นลักษณะของการ พูดคุยปรึกษากับคนที่คุณ คุณ อยู่ใน สิ่งแวดล้อมอันใกล้ชิดของคุณแล้วมันจะเป็นลักษณะของการที่ มันเหมือนแบ่งปัน support พึ่งพากันถ้าหากว่ากระโจนเข้าไปเป็นลักษณะของการที่แบบเร่งรีบมันก็จะมีปัญหาที่ประเด็นปัญดาเข้ามาที่คุณจะ เหมือนกับว่าการโฟกัสอ่ะมันจะไปโฟกัสหลายๆด้านแล้วมันก็จะอาจจะมีแนวโน้มที่ทำให้คุณ ไม่ได้แบบ โฟกัสสิ่งเดียวแล้วมันสำเร็จไปทีละเรื่องทีละเรื่องพอโฟกัสไปหลายเรื่องมันก็อาจจะทำให้หลายๆเรื่องมารวมกันแล้วมันพังลงไปได้นะคะ เอาล่ะมาดูกันค่ะว่าจักรวาลอยากจะบอกอะไรกันกับคุณกันบ้างนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ จักรวาลบอกว่า The Chariot 3ดาบ และ The Wheel นะคะ จักรวาลบอกว่าเอาล่ะขับเคลื่อนชีวิตของคุณไปนะคะ ไปตามสัญชาตญาณของคุณนะ สิ่งหนึ่งก็คือไปควบคุม อารมณ์ความคิดคำพูดของคุณให้ได้เพราะว่า คุณไม่สามารถที่จะไปควบคุมความคิดอารมณ์ความรู้สึกของผู้อื่นได้สิ่งที่คุณควบคุมได้ก็คือตัวของคุณเอง เมื่อคุณควบคุมตัวของคุณเองได้ เมื่อนั้นคุณก็จะมี เรียกได้ว่า เป็นผู้ควบคุมโชคชะตาของตัวของคุณเองมองเห็นภาพที่มันชัดเจนขับเคลื่อนชีวิตนะคะทางด้านอารมณ์ความรักและความรู้สึกของคุณไปได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะและที่สำคัญก็คือสร้างสรรค์จินตนาการขึ้นมาเห็นดอกทานตะวันนี้ไหมมองโลกในแง่บวกเข้าไว้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกๆการเดินทางนะคะอย่ามองไปที่เป้าหมายเพียงแต่อย่างเดียวมองข้างทางด้วยมองวิวทิวทัศน์ข้างทางเพราะว่า นั่นคือประสบการณ์ที่คุณอาจจะ คือถ้าย้อนกลับไปมันก็ไม่เหมือนเดิม บางทีย้อนกลับไปไม่ได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นเก็บเกี่ยวอารมณ์และความรู้สึก ใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ณเวลานี้ให้มันฉ่ำปอดไปเลยให้มันใจฟูไปเลยนะที่หลักของครูนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันก็จะมีประสบการณ์ที่นำพาชักนำพาให้ผู้คนได้พบได้เจอกับคุณซึ่งคุณจะต้องมาไฟ ไม่ใช่ไฟแต่กับอารมณ์และความรู้สึกการกระทำของตัวของคุณเองเท่านั้นมันจะประกอบกับคนอื่นด้วยซึ่งเป็นลักษณะของการให้เกียรติให้ความเคารพผู้อื่นเพราะว่าผู้อื่นก็ต้องการการให้เกียรติใช่ไหมให้ความเคารพฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของการ เคารพซึ่งกันและกันเคารพซึ่ง เคารพเป็นในลักษณะของความคิดความแตกต่างของผู้อื่น ผู้อื่นไม่ได้คิดเหมือนเรา เหมือนคนที่เข้ามาในชีวิตของเราก็ไม่ได้แบบ จะเหมือนกับ ตัวเราไปทั้งหมด หรือว่ามันมีความเหมือนแต่มันก็จะมีความต่างอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งจะเป็นลักษณะของการยอมรับให้เกียรติและเคารพของคนที่จะเข้ามาในชีวิตและสิ่งเหล่านั้นมันก็คือเป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณที่มันจะต้อง เจอขึ้นมาเป็นตัววนเวียนนะคะ เป็นวัฏจักรเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปและมันมีเหตุมีผลที่คุณจะต้องได้ประสบการณ์นี้ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจาก สิ่งที่บอกตั้งแต่ The Chariot แล้วว่าเกิดจากอารมณ์ความคิดความรู้สึกการกระทำของตัวคุณเองล้วนๆที่ครูบอกแล้วว่ามันคือสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณนะคะ นั่นแหละ เอาล่ะค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องครูดาว Love and Light ที่ดีเสมอมา สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับครูก็ติดต่อ ID Line มาจองคิวดูดวงกับครูได้ไม่ว่าจะเป็น โหราศาสตร์ยูเรเนียนโหราศาสตร์ไทยวิชาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานและพยากรณ์ศาสตร์ไพ่ทาโร่นะคะ ก็ ขออวยพรให้กับทุกท่าน มีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีขอให้มีความสุข ฝากติดตามช่อง TikTok ของครูสร้อยแสงดาวกันด้วยนะคะและช่อง YouTube เพจ Facebook สร้อยแสงดาวและเพจ Facebook ครูดาว Love and Light ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย